เดินไปรอบๆนะคะ เพราะว่าเราอยากจะร้องเพลงรอบให้พี่นัทโดยเฉพาะเลย ให้พี่นัท ให้พี่นัทดีกว่า ให้อยู่ให้อยู่ข้างล่างดีกว่าค่ะข้างล่างกลางเราตรงกลาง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  ลงตรงนี้เลย ลงหัวเลย ลงไปตรงกลางเลยค่ะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ตรงเนี้ย
ทุ่มเทหมดใจอย่างง่ายดาย ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไป มากมาย อย่างที่ไม่เคยทำให้ใคร ทำอะไรเพื่อตัวเองน้อยลง เพราะมัวแต่คอยพะวงเรื่องเธอ ทำอะไรใจก็ขอมาเจอ แค่เพียงเห็นหน้าเธอก็สุขใจ ให้หัวใจทำทุกอย่างใจฉันมันรักเธอ ใดๆคงไม่มีความหมายเท่ารักเธอ และคิดว่าเท่านี้ก็คงพอ บอกไม่ถูกว่าทำไม รักเธอ พูดได้เพียงว่าเธอคือสุดหัวใจ ใครจะมองว่าฉันนั้นงมงาย บอกเลยว่าไม่เคยจะใส่ใจ
ไม่มีอินพไว้อะไรเลย
เหตุผลข้อเดียวที่สั่งให้หัวใจทำทุกอย่าง ก็คือใจฉันมันรักเธอ เหตุผลใดๆคงไม่มีความหมายเท่ารักเธอ และคิดว่าเท่านี้ก็คงพอ บอกไม่ถูกว่าทำไม รักเธอ พูดได้ เพียงว่าเธอคือสุดหัวใจ ใครจะมองว่าฉันนั้นงมงาย บอกเลยว่าไม่เคยจะใส่ใจ สิ่งต่างๆที่ฉันนั้นทำไป เหตุผลของหัวใจคือรักเธอ
ต้อง ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับทุกๆอย่าง ในวันนี้และก็ในทุกๆวันที่ผ่านมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สิ่งหนึ่งที่ Nat รู้สึกขึ้นมาได้ในวัน มีวันหนึ่งที่ Nat รู้สึกท้อมากจากหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็รู้สึกขึ้นมาได้ว่าการที่เราอยู่ตรงนี้ ได้มาอยู่ตรงนี้ นอกจาก ไม่เคยมีใคร รักเรามากมายขนาดนี้แล้วเนี่ย มันมีผลในอีกด้านก็คือ ไม่เคยมีใครเกลียดเรามากขนาดนี้เหมือนกัน จากการที่มาอยู่ตรงนี้ ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มีคนที่เกลียดนั้นนับคนได้เลยแต่ทุกวันนี้มัน บางทีมันเยอะจน อยู่ดีเราก็อยากจะร้องไห้ออกมาอยู่คนเดียว แต่ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ยังอยู่กับ Nat ตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่า คนคนนี้ มีอะไรดีมากพอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ แล้วก็รัก แล้วก็อยู่เคียงข้างกัน หนึ่งปีที่ผ่านมา เจอเรื่องราว มากเหลือเกินนะครับ ถึงดีและไม่ดี แต่ทุกคน คือส่วนที่ดี คือ เหตุผลที่ทำให้ Nat อยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไปครับ และคงจริงแล้วในวันเกิดของ Nat เนี่ย การที่ได้ของขวัญจากทุกคนเนี่ย เป็นสิ่งเลยที่มีความหมายมากเกินพอแล้วจริงแล้วเนี่ย Nat จะไม่มีวันนี้หรอกถ้า Nat ไม่มีทุกคนนะครับ Nat ต่างหาก ที่ควรจะเป็นคนที่ให้ของขวัญกับทุกคน เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่ Nat ทำได้ ก็คงจะเป็นการขอสัญญา สัญญาสำหรับบางคนมันอาจจะไม่มีค่านะครับ แต่ Nat ก็ไม่รู้จะให้อะไรแล้วนอกจากสัญญา ว่า Nat จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ทุกคน ได้รัก ให้กำลังใจ Nat มาโดยตลอด และได้เชื่อมั่นในตัวคนคนนี้ ถึงแม้ Nat จะไม่ใช่คนที่ perfect และมีข้อบกพร่องมากมาย แต่ Nat ก็จะขอเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน เพื่อให้รักของทุกคนมันไม่สูญเปล่าครับขอบคุณครับ
ต้องเรียกว่าที่รักไม่ใช่เหรอคะ ก็แม่ก็อยากจะพูดอะไรนิดหน่อยนะคะว่า เอ่อ Nat เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์เพียบพร้อมทุกอย่าง เขาสามารถทำอะไรผิดได้เหมือนกับทุกๆคนนะคะ แต่ก็ทุกคนในที่นี้ก็เป็นกำลังใจของ Nat เสมอ รวมถึงครอบครัวด้วยนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ พี่ดาวหรือแม้แต่คุณยายนะคะ คุณย่าที่บ้าน ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่รัก Nat ให้การสนับสนุน Nat ด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็รู้ว่าทุกๆคนในที่นี้เนี่ยถ้าเผื่อ Nat ทำอะไรผิดไปบ้างหรือว่ายังไงเนี่ย ก็คงจะให้อภัย Nat ได้นะคะ แล้วก็เราก็คงจะรักกันอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ขอ ขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุน มาตลอดเลยนะคะ จนถึงวันนี้ค่ะ อย่างที่ Nat เขาบอกว่าเขาคงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีทุกๆคนในที่นี้ที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่านะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
น้ำตาแห่งความสุขนะคะ น้ำตาแห่งความสุข
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ ไม่รู้จะถ่ายด้วยกันได้หมดหรือเปล่า หันหันหันหน้าหันหน้าไปทางนู้นดีไหมคะแล้วก็คนนี้ข้างหลัง ฮะ